อะไร อ้าวอันนี้เป็นภาคเสริมครับ
อะไร
นี่ครับ เป็นอ่าคุณวันครับ คุณวันครับ ดีใจไหมครับ กับวันนี้ไม่โดนด่าครับ
วันนี้โดนตัดผม
เป็นไงบ้างครับ
วันนี้ตัดผมมาด้วย
โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับอ้าวคุณเคครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ โล่งใจฮะ
นะครับเมื่อเช้า
มาถามกลุ่มนี้อ่ะกลุ่มนี้เป็นไงบ้างครับ ไม่โดนด่า
พัฒนาใช่ปะ
กลุ่มกลุ่มนี้เป็นไงบ้างครับ ไม่โดนด่า
ดีใจมากเลย
โอ้โห
ยอดเยอะมากเลย
โอ้ไม่เป็นไรครับขยันขยันเข้าไว้ครับ อ่ากลุ่มนี้ทำของปีไหนครับเนี่ย เป็นไงครับ วันนี้ไม่โดนด่าครับ
โคตรภูมิใจ โล่งอ่ะ
โอ้โหครับ ดีมากเลยครับ
อมรวานปิยพร
เฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูถ่ายวิดีโอก่อน สวัสดีครับ กลุ่มนี้เป็นไงบ้างครับ ไม่โดนด่าอ๋อนี่เป็นพี่ที่มาเรียนเสริมในกัน นี่หนูครีม <laughs> ผู้จัดการใหญ่ว่าไงคุณบอสครับ คุณบอสครับ เทปแรกคุณไม่ได้อยู่นี่ครับ อันนี้เป็นเทปเสริมครับ ต้องไปถามคุณจูน คุณจูนกับความคิดเห็นเยอะครับ คุณจูนครับ คุณจูน นี่ประชุมเรื่องใหญ่กันอยู่ครับ ความลับ เป็นไงครับ วันนี้ไม่โดนด่าครับ
อะไรคะของเนี้ยจันภูมิใจ
อือหือจะนอน
เอ้ยสเตย์แล้วค่ะ
จะจะนอนหลับไหมครับเนี่ย
หุยคาดว่าจะนอนไม่หลับอะค่ะอยากโดนด่ามาก
โอ้โหเยี่ยวยากโดนด่าขนาดนั้นนะ
ใช่ค่ะความสุขค่ะ
ครับอ่า วันนี้ผมก็ขอจบรายงานเอาจบจบจบที่จบข่าวนี้คุณไม้ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เฮ้ย